ตอนนี้นะครับเราก็ได้โต๊ะแล้วนะครับเย็นตาโฟ สั่งไปชามละร้อยพอกินใช่ไหม
น่าจะพอนะ
น่าจะพอมันเห็นเต็มหน้าของบ้านไหน
เต็ม
อ้วนปะ
อ้วน
เนี่ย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 ได้เนี่ยได้เนี่ยได้ได้
โอ้ยไม่ใช่ ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าทำอัดอยู่เดี๋ยวมันคิดไม่เอา นะครับตอนนี้เราก็รอ รอโต๊ะก่อนนะครับ ช่วงระหว่างรอช่วงระหว่างรอผมเรามาสัมภาษณ์รถ service เราหน่อย ความรู้สึกเป็นไงครับมาเป็นรถ service ให้พวกผม
คุณเหนื่อยมากเลย
อาจารย์ไข่
ผมเหนื่อยมากเลย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอะไรครับ
กับการขับต้องเร่งแล้วเดี๋ยวผ่อนเดี๋ยวเร่งเดี๋ยวผ่อน
เหนื่อย
ชนกันเองเหรอ
เหนื่อยเหนื่อยคุยกับไอ้จุ้ยครับ
เออ
ทั้งเร่งทั้งผ่อน
เหนื่อยอะ คือคือบอกไว้ก่อนเมื่อกี้อะครับที่ที่พี่ไข่บอกว่าเออเหนื่อยก็คือว่า เรามีจังหวะหนึ่งที่เราต้องการอ่าถ่ายพวกผมนะครับขับเวปป้านะครับแล้วเขาก็อยู่ในรถก็เลยมีการวอเรียกกันว่า อ่าจังหวะนี้รถโล่อ่าถนนโล่งนะครับอ่า service service ขึ้นมาถ่ายให้หน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ อืม เอารู้สึกว่าข้างหลังมีอะไรไม่รู้เดี๋ยวขอดูกัน เห็นจานไข่มอง
ถือไปเลยไหมล่ะ
แป๊บหนึ่งนะ
ยังถือไปสัมภาษณ์เขาเลย
อ๋อมีคณะสาวๆคาบาเล่นะครับคาบาเล่โชว์ เอามาสัมภาษณ์ต่อ แล้วรถ service หายไปไหนครับเมื่อวาน
อ้าวก็คุณพาผมหลงอ่ะ
<laughs> ใครใครหลง เมื่อวานนี้รถ service มาแล้วกว่าจะมาเจอนะครับเล่นเล่นเดี๋ยวต่อไปขอสัมภาษณ์สาวๆหน่อยไม่ อะไรละละละ ว่าไงครับน้องกวาง สนุกไหม
สนุกค่ะ
เป็นคนอะไรนะ คลิปนี้นางนางมาเป็นทั้งหน่วย service เป็นทั้งอ่านางแบบนะครับ เป็นทั้งอะไรนะคนถ่ายวิดีโอ แล้วก็ มีภาพหนึ่งเป็นทั้งแฟนของพี่แอ๊พี่แอ๊ <laughs> เป็นแฟนพี่แอ๊อยู่รูปหนึ่งตอนที่ไปคุ้งวิมานนะครับอ๋อวันนี้ ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะครับตอนนี้ระหว่างรอนะครับ อ่า เย็นตาโฟยังไม่มาสักทีเลยครับ
ใช่พี่ใช่ว่าจะได้ได้กินเลย ยังต้องรออีก
เออใช่ใช่ เห็นอาจารย์อาจารย์ไข่รีวิวให้ฟังหน่อยครับว่า ต้องต้องรอนานขนาดไหนอะไรยังไงใครจะมาที่นี่
ประมาณ อีกสามสิบนาทีครับถึงจะได้ของ
หมายหมายถึงว่ามามาที่นี่เสร็จปุ๊บต้องรออีกประมาณสามสิบนาทีหรือว่าสามสิบนาทีต่อจองคิวหรือว่ายังไงเอ่ย
สิบนาทีครับสินค้าจะมา
พูดดังๆครับไม่ได้มันมันไม่เข้า
ตายละอุ้ยตายละ
อะไรนะสามสิบนาทีคือ
ตายละ สามสิบนาที
กว่าจะได้กิน
ได้โตอะไรอีกสาม
เออ
นี่คือช่วงที่คนไม่เยอะ ถ้าคนเยอะล่ะ
ก็ หนึ่งครับ
ชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมครับอือหือร้านเขาดังจริงเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราจะมาดูว่าร้าน
หมุนกล้องไปทางนู้นเลยครับดูที่หน้าร้านเขาครับ
อร่อยจริงไหม อ่าอ่าอาจารย์ไข่พูดเลย เดี๋ยวให้อาจารย์ไข่เป็นพิธีกรนะครับ เฮ้ยเขาไปอยู่นู่นแล้วว่ะ
อ้าว
สวยกว่าผู้หญิงแท้
สภาพร้านนะครับ
พูดดังๆมันไม่เข้าไมค์พูดดังๆมันมีเสียงดนตรีด้วย
สภาพร้านนะครับ
ผมนึกว่ามันเป็นร้านแบบเป็นแบบเป็นตึกแถวหรือว่าร้าน ไม่ใช่ ผมตอนแรกความคิดของผมก็คือว่าผมไม่เคยมาจันทบุรีแล้วก็นี่เป็นครั้งที่สองนะครับที่มาจันทบุรี แต่ว่าที่ที่มาตรงในเมืองก็คือเป็นครั้งแรกนะครับตอนแรกที่เขาบอกว่าเย็นตาโฟที่เจ้าดังก็คือตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นร้านใหญ่ แต่ก็เห็นเนี่ยครับเป็นบรรยากาศแต่ว่า เจ๊เพ็ญเย็นตาโฟนะครับเจ๊เพ็ญเย็นตาโฟเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านดังมาก เดี๋ยวสักสักพักก็จะรู้ครับว่าอร่อยจริงหรือเปล่าสำหรับการกินครั้งแรกของผม
วันนี้ขอเชิญ คุณจุ้ยเชียวชวนชิม
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวอีกสักพักนะครับสักพักใหญ่ๆ โอเคยัง
โอเคครับ
อย่างนั้นก็ขอจบแค่นี้นะครับเดี๋ยวโต๊ะอื่นเขามองแล้วว่าพวกเราทำอะไรกันโอเคไปแล้ว
บ๊ายบาย
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป ยังไม่มา คนเยอะมาก นี่อาจจะเป็นจุดหนึ่งก็ได้นะครับที่ทำให้เย็นตาโฟอร่อย เพราะว่ารอนานอร่อยอร่อย ไม่รู้รอต่อไปเพิ่งโต๊ะสามสี่นะครับเราโต๊ะที่เท่าไหร่ สี่เอ็ดนะเพิ่งโต๊ะสามสี่ เขาเรียกเป็นโต๊ะเปล่าอ่ะไม่รอ
เขาทำเป็นรอบ
เพราะว่าน่าจะมาไล่ๆกันนะครับแต่ละโต๊ะ ตอนนี้โต๊ะสามสี่ได้แล้วครับ
ไปซื้อ
ต่อไป
สายวอก่อนดีกว่าไหม ไม่เอาแล้วสายวงสายวอเลย
ไม่ต้องใช้แล้วกลับแล้วเดี๋ยวไปซื้อที่กรุงเทพก็ได้
อะไรนะไม่เอาแล้วเหรอสายบอ
เออ
ไม่เอาก็ไม่เอาก็ไม่ว่าอะไรนี่ก็ขับตามกันไป แต่ตอนเข้าปั๊มน้ำมันเนี่ยมันจะลำบาก
ทำไมอ่ะ
ยิงนำไปเลย
โอ้ยพี่เอกให้เองนำแล้วด้วยถ้าเองโดนพี่เอกจี้เข้าไปนี่จบเลยนะ
นี่แหละครับเป็นอุปสรรคหนึ่งอย่างจริงๆนะครับเรื่องการสื่อสารกรณีรถอีกคันจะแวะปั๊มน้ำมัน ถ้าเราไม่มีวอลหรือว่า อ่าบลูทูธหรืออะไรก็ตามนะครับจะไปใช้โทรศัพท์กว่าจะคอซึ่งแต่ละคนเขาก็ใส่บลูทูธไม่ได้ มันก็ลำบากอย่างนี้ครับ ทีนี้มันจะแก้ปัญหาด้วยยังไงก็คือ ผมต้องนำหน้าเพราะว่ารถผมรถเล็กแล้วก็ถังน้ำมันน้อยนะครับ ถังน้ำมันจุได้แค่ สองจุดห้า ลิตร ซึ่งต่างกับตัว จี ที เอส ดังนั้น ผมจะหมดก่อน ยิ่งวิ่งช่วง เก้าสิบ ร้อย ตลอดเนี่ย น้ำมันลงเร็วมากนะครับ วิ่งไป หกสิบเจ็ดสิบ โลก็ต้องเติมแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดปั๊มไปเจอจังหวะน้ำมันหมดช่วงปั๊มไม่มีนี่แย่เลยนะครับ ดังนั้น จี พี เอส ก็สำคัญ
ใครผิดใครถูก
ต้องเช็คระยะตลอดว่าปั๊มน้ำมันอยู่ตรงไหนนะฮะ
เดี๋ยวอีก
ก็คือต้องวางแผนดีๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะออกทริปนะครับ ในนี้เป็นทริปแรกด้วยนะครับ อะไรก็ ยังไม่มีประสบการณ์
ไม่น่าเชื่อตอนต่อท้ายแม่งโดนไปเลยเลย
นะครับ
โดนเย็นโต
เดี๋ยวรอเย็นตาโฟต่อไป เดี๋ยวค่อยว่ากัน จบรายงานเพียงเท่านี้ เอามาหน่อยดิ ชั่วโมงครึ่งผ่านไปนะครับ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ดูเวลาบนเสาน่าจะ เรามาน่าจะก่อนมามาเที่ยงนะ เอ่ออันนี้ เกือบสองชั่วโมงนะครับ เพราะเรามาเนี่ยมันเที่ยงกว่าๆตอนนี้บ่ายโมงครึ่งนะครับ นี่หน้าตาครับหน้าตา
ไม่มีกั้งอ่ะ
โอ้โหหน้าตาน่ากิน
อ้าวพี่ พี่มีกั้งคนเดียวอ่ะ
สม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 อะไรนะสมคำต้องการรอหรือเปล่านะครับ
คนอื่นไม่มีกั้งเลย
ตอนที่มาโต๊ะที่ยี่สิบเก้าเพิ่งได้ไปนะครับ เราโต๊ะที่สี่สิบเอ็ดไม่รู้ว่ารอกี่คิวคิดเอาละกัน ตอนนี้มาแล้วนะ อันนี้คือซากซากที่เหลือก็คือพวกกินผลไม้รอนะ ระหว่างระหว่างรอเย็นตาโฟมา ไม่รู้จะอิ่มกันหรือไม่นะครับยังไงก็เดี๋ยวขอตัวกินเย็นตาโฟกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ